ผู้ใดเกิดพอนั่งปั๊บลงสวดของไผโลดของมันโลดตัว ก็สวดเป็นหมู่คือบ้านเฮา ทำบะสวดมนต์ บ่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เนี่ย แต่เขาสมาทานศีล เขาก็จะมาทานเองเนี่ย เออ ส่งเขาถือพุทธศาสนาอยู่เดียวเขาบ่มีพระ เป็นพันปีมาแล้วเขาบ่เคยเห็นพระ ซอยเก่าเลยนะ โยมบอกให้ เออ
ยายยายแล้วนามสกุลหยัง ยาย สร้างสลา อันนั้นสกุลหัวนามสกุลที่เราตายได้ไหม เขาไปยายสี เขาเขาบ่มี ได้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 หลาย
อันนี้จาก พุทธ บริษัท บริษัทที่จะ หลวงปู่เหลืองเป็นประธาน บริษัท พระภิกษุสามเณรเป็นกรรมการ
ไปไปอยู่อรัญอยู่สระแก้ว
บริษัทก็ได้
อ๋อ
ไง
ตอนแรกหนูก็อยู่อรัญสักที
เข้าผู้เดียว
หนูก็อยู่แกก็อยู่นะ
เชิญ
ทำไม ทำไมท่านบวชเป็นสามเณร ก่อน ตอนนี้มันสักยี่สิบ ไปได้ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ ยะ ถาวาริวหาปูราปริ ปุเรนติตาคลัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิ โชติ ระโส ยะถา
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏั ติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อาคาสิเมอาคา
กาสิเม ยาติมิตาสกาจเม เปตานังราชินังราชาปุเปกตามนุสรัง นาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัสสายาเอวังติสันติยาตโย อายัญจะโคดากินาทินาสังฆมหิสุปฏิทิตา เอกรัตตังหิตายาสาทานังโสอุปกัปปติ โสยติธัมโมจะยังวินาสิโต เอตานะปูชาจักตาปุราลา วารัญญาภิกขุนังอนุปดินนัง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
อามิโดบลโดทีโล
วันนาโนปฏิภาณโน สุขัสสะกาจเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุนัสวาพลังวันนังสุขัญจะปฏิภาณโน ที ขายุยาสวาโหติ ยัตถายาตุปปาจติติ
ภาวะ
Apa
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā.
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภาวันตุเต
กราบ กราบลง
ทุกคนทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่งชุดขาวมาทั้งหมดหลวงปู่เตี้ยก็แต่งชุดขาวมา แต่งชุดขาวมาไปถึงไปปั๊บมองไปทางไหนเห็นโยมผู้หญิงนั่งตัวแข็ง นอนตรงนั้นผู้หญิงก็นั่งกันตัวแข็งหมดเลยมองไปไหนก็ตัวแข็งจิตมันก็ดึงกลับมามาเอาแล้วมึงทำไมนั่งไม่ได้ดูนั่นก็เป็นผู้หญิงแท้ๆมึงผู้ชายอกสามศอกยังนั่งไม่ได้ เป็นยังไงเขายังนั่งได้ทำไมมึงนั่งไม่ได้หลวงปู่เจี๊ยะก็บอกว่านาตัวเองเลยตั้งจิตอธิษฐานเลย ยกมือขึ้นท่วมหัวเลยตั้งจิตอธิษฐานเลยถ้าข้าพเจ้านั่งแล้วจิตไม่รวมไม่สงบถ้าลุกออกไป เดินข้ามถนนถ้าลุกออกไป ถ้าเดินข้ามถนนไปรถชนตายว่ายน้ำให้จมน้ำตายเดินตากฝนให้ฟ้าผ่าตายท่านเอาตายทั้งหมดเลยนั่นเวลามันเด็ดขาดขึ้นมาหลวงปู่เจี๊ยะก็เป็นคนเด็ดอยู่แล้วนี่ก็ไปเห็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงก็สะท้อนกลับมาผู้หญิงทำไมก็นั่งได้ทำไมท่านนั่งไม่ได้ แล้วนั้นปรากฏท่านสะท้อนกลับมาปั๊บท่านก็นั่งแล้วเท้าขวาเท้าเท้าซ้ายมือขวาเท้ามือซ้ายใส่เต็มที่เลยพุทโธพุทโธพุทโธตามที่ท่านโพลีว่านั่นน่ะแล้วจิตที่มันกลัวน่ะ เราตั้งจิตอธิษฐานไว้งั้นแล้วเนี่ย ถ้าไปว่ายน้ำจมน้ำตายนะเดินข้ามถนนรถชนตายนะ